เออครับ เดี๋ยวนี้จะให้ดูรถหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota นะวันนี้จะถ่าย Toyota ให้ดูสองคันเลยนะ คันนี้มันเสร็จนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายนะ ก็ เดี๋ยวนี้จะถ่ายสองคันเลย ดำขำดำดุ อ่า ดูนะครับ เป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดสี่ จี สอง เอ แซด พาเพลินนะครับ เป็นรุ่น เริ่มต้นของ สองจุดสี่ นะ เพราะว่า มันจะมีรุ่นพิเศษอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ทั้งไฮบงไฮบริดอะไรด้วย แต่คำว่าเริ่มต้นของ สองจุดสี่ นี่ก็คือออปชั่นทั่วเลยนะ มงม่านอะไรมีครบเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูข้างในรถกันนะครับ นี่ดูด้านนอกกันนะ สวยครับสวยพร้อมใช้นะ ล้อยี่สิบ รถไม่โหลดด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผู้ใหญ่ได้ไปอยากจะได้ นุ่มๆก็เอาแบบนี้ไปก่อน อ่าโอเค เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ถ่ายคลิปก่อน อ่ามาดูต่อ ใครสนใจจัดได้นะคันนี้ สองจุดสี่ แอล พี จี แสนกว่าบาท วิ่งโคตรดี แต่ไวริ่งมาไม่ครบนะ แต่ก็ใช้ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ดูแคมรี่ก่อนนะครับ นี่รีโมทวีโก้นะ วีโก้ ฟอร์จูเนอร์ แคมรี่อะไรไม่เหมือนกันหมดนะครับ ยางนิโต ปีอะไรดูสิ ขอบยี่สิบนะ ปีสิบเก้าใช้ได้อีกพักนะครับ อ่า แล้วก็แก้มเตี้ยนะ ล้อหลัง จะกว้างกว่าล้อหน้านิดนึงแต่ไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะ แคมรี่ สองจุดสี่ จี ดูสิเป็นยังไง ไม่ค่อยได้มานะครับ ปกติจะได้แต่พวก สองจุดศูนย์ เอติโม อะไรพวกนี้ จึงเดียวติดนะ แท่นเครื่องยังไม่มีสถานนะครับ รอบเครื่องวอร์ม มีเข็มความร้อนอยู่นะ รถรุ่นนี้นะฮะ แอร์ออโต้ไหม อ่ะ ออโต้ทำงานนะ ปรับแอร์เย็นแล้วก็ พัดลมทำงานเองนะครับ แอร์ออโต้ทำงาน เดี๋ยวค่อยให้ดูรอบคัน แคมรี่ สองจุดสี่ อันนี้ใครจะคิดว่ามันกินน้ำมันนะครับ วี วี ที ไอ นี่ประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็เครื่องใหญ่กับตัวถังขนาดนี้นะครับ ทำให้รถเนี่ยค่อนข้าง ส่วนตัวผมเวลาผมขับผมรู้สึกเหมือนขับ Civic นะ ไม่ได้เขาไม่ได้เห็นว่ามันใหญ่มากนะครับ จอก็จะมี ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม ใส่ได้หกแผ่นนะ พวงมาลัยขาดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวต้องจัดการให้นะครับ เบาะมีเป่าดาก เอ้ย เป่าตูดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟฟ้านะฮะ ภายในสีครีม มีม่านหลังนะครับ ม่านหลังทำงานนะ มีม่านข้างนะ แคมรี่ตัวท็อปดีอย่างครับ มันมีม่าน มีม่านข้างมาให้ด้วยนะครับ กับ Accord ตัวท็อปสุดไม่มีนะ โอ้ยเบรกดีนะครับ นี่อ่ะเล่นเกม Tiptronic บ้างดิ เนี่ยเข้ามานอน ในฝากระโปรงแล้วแม่งยังเหลือที่อีกอะ ดูดิ ลำโพงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ นอนได้อุ้ย ถ่ายคนเดียวก็อย่างเงี้ย ไม่รู้จะไอ้นี่ไง อ่า นี่นะครับ เปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ด้วยนะ สองจุดสี่ จี นะครับ เราดูอีกทีเมื่อกี้มือไปโดนปุ่ม พอด ร้อยยี่สิบเต็มเต็มซุ้มนะ ไม่ต้องโหลดเลยนะครับ ความนุ่มนวลยังอยู่ได้ความกระด้างมานิดนึงนะฮะ สำหรับตัว สำหรับตัวไอ้นี่นะ ได้ความกระด้างมาสำหรับยางมันบางนะครับ อ่า นี่ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกนะ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว ร้อยยี่สิบนะครับ ล้อ เอช อาร์ อี นะ ปลอมเห็นเห็นแต่ใช้ไปเถอะครับ น้ำหนักมันเบานะครับ ล้อสมัยนี้ ม่านหลัง ม่านหลังใช้งานได้ไหม ได้นะครับ แคมรี่ก็จะมีม่านข้างด้วยนะ เบาะนี่มีเป่าดากด้วยนะครับ เอ้ย เป่า เป่า เป่าตูดนะฮะ เบาะอุ่น ใครขับรถไปเชียงใหม่ก็ไอ้นี่ได้เลย เย็นเนี่ยอ่ะ แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control นะครับ แต่อันนี้เราน่าจะลองให้ไม่ได้นะ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานี่คือมันก็จะ ทำงานควบคู่กับ เอ่อ แอร์ออโต้แล้วครับ ลองดูเกียร์กระตุกไหม ไม่กระตุกนะ ยังนุ่มอยู่เลยนะ ปกตินี่ถ้าเกิดรถไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ คือรถรุ่นนี้ครับ ออกศูนย์ล้านสามนะครับ ล้านสามหรือล้านสี่นี่แหละ ฉะนั้นคนที่ใช้รถรุ่นนี้ก็จะ ค่อนข้างมีตังค์นะ พูดตรงๆก็คือมีตังค์ เวลาเข้า เวลาเป็นคะแนนก็เข้าศูนย์กันนะฮะ รถเลย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง เรียบร้อยมานะครับ เกียร์เข้าเงินปกตินะ มี book service อะไรอยู่ไหมเนี่ย มีตัวอย่างสียังมีนะครับ ภาษีหกห้าเดี๋ยวต่อให้นะ อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ แคมรี่คันนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับการ ใช้รถที่เดินทางไกลดีนะครับ แล้วถ้าเกิดใครกลัวว่ามันจะกินน้ำมันนะฮะ ก็เอาไปติดแก๊ส แอล พี จี กันได้เลยครับ มันทนนะฮะ การติดแก๊ส แอล พี จี ก็จะมีปัญหาเฉพาะเรื่องฝาสูบนะครับ ที่ว่ามันจะ ผุนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ทำยังไงก็ได้ครับ ติดแก๊สไปแล้วใส่กล่องปรับไฟจุดระเบิดอะไรก็ได้ให้เผาไหม้หมดนะครับ รถก็จะไม่มีปัญหาเรื่องฝาสูบมีปัญหา นะฮะ สมัยนี้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะครับ แอร์เย็นนะ เนี่ยเกียร์เปลี่ยนนุ่มๆนะครับ เปลี่ยนเกียร์แล้วยัง มีการกันกระชากด้วยนะ อ่าก็ถ้าใครสนใจนะครับ Camry คันนี้บอกให้เลยว่าพร้อมใช้นะฮะ พร้อมใช้แล้วก็ ใครกลัวกินน้ำมันก็ไปติดแก๊สครับ บอกให้เลยว่าพร้อมใช้จริงๆ โอเคจอด Camry นะเนี่ยผมก็ถอยเข้าแบบรถธรรมดาเลย มันพิ้วครับมันพิ้ว มันไม่เหมือนว่าเป็นรถใหญ่นะ จอดฟึบนี่มี Fortuner ฮะเดี๋ยวจะถ่าย Fortuner ต่อ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับ Camry สองจุด สี่ จี นะครับ ไม่มี limited อะไรทั้งนั้น เนี่ยรถเขาไม่เคยซัดเลยนะกลิ่นแคสออกเลย พอเร่งรอบสูงๆนี่รู้เลยนะครับเพราะมัน torque มันเยอะครับ มันรอบต่ำนี่รถก็พุ่งไปอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเร่งกำลังอะไรกับมันมากนะฮะ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Camry สองจุด สี่ จี นะครับ ขอบคุณครับ